ครั้งนั้นนั้นว่าหญิงทั้งหลายผู้รับใช้ของนางมาเลกานั้นถวายแล้วซึ่งพัดแก่ภิกษุทั้งหลาย นำมาอยู่ซึ่งถาดแห่งเนยใสทำลายแล้วซึ่งถาดข้างหน้าของพระเถระทั้งหลาย อันว่าพระธรรมเสนาบดีกล่าวแล้วว่า อันว่านามรูปมีอันแตกไปเป็นธรรมดาแตกไปแล้วอันใครๆไม่พึงคิดดังนี้อันว่านางมาเลกานั้น นำออกแล้วซึ่งหนังสือจากชายพกกล่าวแล้วว่าอันว่าชนทั้งหลายนำมาแล้วซึ่งหนังสือนี้แก่ดิฉันมีอันให้รู้ว่า อันว่าทหารทั้งหลายยอมตัดซึ่งศีรษะของบิดากาบด้วยบุตรทั้งหลาย32ดังนี้เป็นเหตุอันว่าดิฉันแม้ฟังแล้วซึ่งเรื่องนี้ไม่คิดแล้ว ข้าแต่ท่านผู้เจริญครั้นเมื่อถาดแห่งเนยใสแตกไปแล้วอันว่าดิฉันจักคิดซึ่งอะไรดังนี้ อันว่าพระธรรมเสนาบดีกล่าวแล้วซึ่งคำทั้งหลาย มีคำว่า ดังนี้เป็นต้น แสดงแล้วซึ่งธรรมลุกขึ้นแล้วจากอาสนะได้ไปแล้วสู่วิหาร อันว่านางมาเลกาแม้นั้นยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งหญิงสะใภ้ทั้ง32ทั้งหลายกล่าวสอนแล้วว่าอันว่าสามีทั้งหลายของเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้มีความผิดออกแล้วเป็นได้แล้วซึ่งผลแห่งกรรมมันมีในการก่อนแห่งตนอันว่าเจ้าทั้งหลายอย่าเศร้าโศกแล้วอย่าคร่ำครวญแล้ว อย่ากระทำแล้วซึ่งกิเลสเป็นเหตุประทุษร้ายแห่งใจในเบื้องบนแห่งพระราชาดังนี้ อันว่าบุรุษผู้เที่ยวไปทั้งหลายของพระราชาฟังแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นผู้กราบทูลแล้วซึ่งความที่แห่งชนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้มีโทษออกแล้วแก่พระราชาอันว่าพระราชาผู้ทรงถึงแล้วซึ่งความสลดเสด็จไปแล้วสู่นิเวศของนางมาริกานั้น ทรงยังนางมาริกาด้วยทรงยังหญิงสะใภ้ทั้งหลายของนางมาริกานั้นด้วยให้อดโทษแล้วได้พระราชทานแล้วซึ่งพรแก่นางมาริกา อันว่านางมาริกานั้นกราบทูลแล้วว่าอันว่าพรเป็นพรอันหม่อมฉันรับแล้วจงเป็นเถิดดังนี้ครั้นเมื่อพระราชานั้นเสด็จไปแล้วถวายแล้วซึ่งพัดเพื่อบุคคลผู้ตายแล้วอาบแล้วเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระราชากราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพอันว่าพรอันพระองค์ทรงพระราชทานแล้วแก่หม่อมฉันอันหนึ่งอันว่าความต้องการด้วยวัตถุอื่นย่อมไม่มีแก่หม่อมฉัน อันว่าพระองค์ขอจงทรงอนุญาตซึ่งการไปสู่เรือนแห่งตระกูลแก่หญิงสะใภ้ทั้งหลาย32ของหม่อมฉันด้วย แก่หม่อมฉันด้วยดังนี้ อันว่าพระราชาทรงรับพร้อมแล้วอันว่านางมาเลกาทรงไปแล้วซึ่งหญิงสะใภ้32ทั้งหลายสู่ตระกูลทั้งหลายอันเป็นของตนอย่างไรแม้เอง
ซึ่งหญิงสะใภ้
อันว่านางมาเลกานั้นได้ไปแล้วสู่เรือนแห่งตระกูลของตนในเมืองชื่อว่ากุสินาราแม้อันว่าพระราชาได้พระราชทานแล้ว ซึ่งตำแหน่งแห่งเสนาบดี ชื่อแกทีขกายยา รายนะผู้เป็นหลานของเสนาบดีชื่อว่าพันธุละ